ครับเราเดินเข้าห้อง สแกนมีไหมมีมี เราไม่ได้เอาตั้งตั้งที่สแกนมาพี่น้องมีไหมที่สแกนอ่ะ ดูมีแต่ข้างล่าง
ศึกษาได้ชี้แจงให้กับผู้เข้าร่วมประชุมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ กฎกติกาที่ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ คือผู้ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับก็อยากจะ ชี้แจงว่าท่านต้องพิมพ์ชื่อตัวเองนะครับแล้วก็สังกัดในการ ตอบข้อซักถามตามลำดับนะครับ แล้วก็ถ้าในกรณีที่มันมีมากเราก็จะ ส่งผ่านทางไลน์เอาไว้นะครับหรือเขียนเอกสารส่งให้กับทีมงาน ในทุกคำถามนะครับซึ่งจะตอบคำถามให้ภายหลังนะครับ ในวันผู้ผาสุกห้าสิบท่านนะครับโดยไม่รวมกับคณะกรรมการจากกรมทรัพยากรน้ำและก็ผู้เชี่ยวชาญและก็ทีมงานที่เข้าร่วมประชุมอีกประมาณสักสิบห้าท่านนะครับ ในช่วงนี้ผมอยากจะนำเรียนกำหนดการปัจฉิมนิเทศ
ผู้นำชุมชนสื่อมวลชน คณะที่ปรึกษา
กล่าวรายงานครับ
และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
กล่าวรายงานท่าน
กระผมนายประยุทธ์ไกรปราบผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่ง
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำกรม
ทรัพยากรน้ำขอขอบคุณท่านประดิษฐ์ศรีใสผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการ ประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการ การศึกษาความเหมาะสมสำรวจออกแบบ ท่านผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา กล่าวเปิดและให้ข้อคิดเห็นต่อผู้เข้าร่วมประชุมกราบเรียนเชิญครับ
ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำกรมทรัพยากรน้ำ ผู้แทนหน่วยราชการ คณะที่ปรึกษา ผู้นำชุมชน สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนายประดิษฐ์ศรีใส ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาให้มาเป็นประธานในการประชุมปัจฉิมนิเทศ โครงการ ศึกษาความเหมาะสมสำรวจออกแบบ โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งและวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควร ผมขอเปิดการประชุมปัจฉิมนิเทศ โครงการศึกษาความเหมาะสมสำรวจออกแบบ โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนและการกระจายน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝนตำบลอ่างทองตำบลน้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ขอขอบคุณครับ
ประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่ทั่วทุกชุมชนของตำบลอ่างทองและตำบลน้ำแวนรวมถึงตำบลข้างเคียงในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
นะครับพื้นที่ เกษตรทั้งหมดนอกเขตชลประทานนะครับร่วมกับทาง ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจหรืออบตในการหาน้ำให้กับเกษตรในขณะ
การพัฒนาเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในกรอบหนึ่งปีเนาะนะครับส่วนที่เป็นต้นทางเนี่ยอาจจะก่อสร้างก่อนนะลิงที่อยู่ด้านข้างแล้วก็ฝายขนาดเล็กที่มีอยู่นะครับก็ปรับปรุงให้มันเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันนะครับอันนี้ก็คือกรอบการพัฒนาโครงการนะครับฉะนั้นนะครับถ้าเราสามารถพัฒนาโครงการนะครับตามรูปแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเห็นว่าความจุ น้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดลอกการ เสริมคัน
ที่เป็นหน่วยงานของราชการเนี่ยขออนุญาตให้บอกสังกัดนะครับด้วยนะครับ ในห้องประชุมนะครับ ระบบของโทรศัพท์ขอให้เป็นเป็นระบบสั่นนะครับเพราะในกรณีที่ มีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยอาจจะไปรบกวนเรื่องการตอบคำถามและการตอบนะครับ นะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงผู้ที่เขาไม่ได้อยู่ในห้องนะครับแต่ ที่เข้าร่วมประชุมด้วยแต่ไม่ได้เข้าสู่ในห้องประชุมก็
ท่านประธาน เรียนผู้ดำเนินการ แล้วก็ เจ้าที่กรมทรัพย์ และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ กับผมนายนเรนทร์มังคลาช ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านเก้าเจริญหมู่ที่เจ็ดตำบลน้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ขออนุญาตถามครับ ครับคำถามข้อที่หนึ่ง ผมขออนุญาตถามครับว่าโครงการจะสามารถดำเนินการ วันเดือนปี ที่เท่าไหร่ และการใช้การดำเนินการการสร้างนานเท่าไหร่ครับ คำถามข้อที่สอง หลังจากดำเนินการแล้ว การสร้างเสร็จ จะส่งมอบให้กับหน่วยงานไหน และดูแลและการบริหารจัดการต่อ หรือว่าทางเจ้าที่กรมทรัพย์ จะ และสิ่งแวดล้อมจะเป็นผู้ดูแลตลอดไป คำถามข้อที่สามคำถามข้อที่สาม ความเป็นไปได้ในการเสนอรูปแบบโครงการสร้าง ที่ทางผู้นำ
นะครับผันน้ำยวนมาหาน้ำแวน นะครับเขื่อนน้ำแวน ผันเขื่อน นะครับ คือ เอาเขื่อนน้ำแม่ตันเนี่ย หมู่ที่เจ็ด ไปห้วยล่องแช่นะครับเขื่อนล่องแช่ นะครับนี่นี่นี่เป็นมุมใหญ่ นะ อันนี้อันนี้คือฐานที่จะหล่อเลี้ยงได้ นะครับ เพราะตำบลน้ำแวนไม่ไม่มีลำห้วยใหญ่ ไม่มีน้ำที่จะ
อยากจะถามนะครับระบบ พนังกั้นน้ำ ในโครงการที่สำรวจออกแบบนะครับผลประโยชน์ที่จะได้รับ มันจะได้ครอบคลุม ในพื้นที่เกษตรกรมากน้อยเพียงใดนะครับ ครับคำถามที่สองนะครับ แนววางท่อ กระจายน้ำนะครับถ้าผ่าน พื้นที่เกษตรกรที่ไม่ให้ความร่วมมือครับจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไร มีแผน
นะครับจากช่องแปดแล้วก็ พี พี ที วี สามหกนะคืออยากถามว่าในในส่วนเนี้ยคือชาวบ้านจะได้ประโยชน์อะไรอะไรแล้วมีส่วนร่วมยังไงครับ
ครับก็ในส่วนของโครงการนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะเพื่อเพื่อการเกษตรนะเพราะฉะนั้นก็ ในประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับในพื้นที่ของของโครงการเนี่ยก็คงจะได้รับประโยชน์นะครับในเรื่องของการ ในเรื่องปัญหาในเรื่องของแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำท่วมครับน้ำแล้งแล้วก็ การประกอบอาชีพนะครับในเรื่องของ การเกษตรที่จะนำ ทรัพยากรน้ำนะครับนำมาใช้ประโยชน์นะครับทั้งอุปโภคบริโภค ในส่วนของโครงการเนี่ยมันรวมถึงประชาชนมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วมกันแล้วก็มีการเอื้ออาทรกันเพราะว่าบางจุดมีอ่างเก็บน้ำบางจุดไม่มีอ่างเก็บน้ำ เพราะฉะนั้นในการที่จะ กระจายน้ำนะครับให้ก่อนน้ำ ให้กับพี่น้องได้ทั่วทั้งโครงการอันนี้ก็คือเป็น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 ประโยชน์สำหรับ พื้นที่โครงการที่มี ที่รองรับอยู่ในพื้นที่โครงการของโครงการครับ
ที่ฟังดูนี่ ปัญหาในพื้นที่นี่มีมีบ้างไหมครับท่านหรือว่าได้ประสานกับ ทั้งท้องที่ท้องถิ่นไว้เป็นอย่างดีนะครับ ในในการที่จะนำโครงการมาลงในพื้นที่ คิดว่ามีปัญหาไหมครับ
ครับก็คงจะในส่วนของแผนงานโครงการถ้าเป็นโครงการลักษณะนี้มันมันเป็นโครงการที่จะมันเอื้ออาทรนะครับก็คงจะ ไม่น่ามีปัญหานะครับในส่วนของในของจังหวัดนะครับที่มองดูก็คือมัน มาเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับเรื่องของการใช้น้ำต่างๆนะครับให้กับชุมชน พะเยาเราเองครับเรา มีปัญหาในเรื่องของ
คือเรามีโอกาสได้เห็นได้เห็นรูปร่างจริงหรือว่าจะเริ่มจะเริ่มดำเนินการจริงเมื่อไหร่ หมายถึงว่าจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อไหร่
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางกรมตอบดีกว่า
อันนี้จะจะกับ
ให้ทางกรมตอบ
ได้ว่าเราตั้งแต่ หนองลิงทรายนะครับกวานพะเยากับลุ่มน้ำน้ำอิงในส่วนนี้ พอถึงเวลา ฤดูแล้งครับเราไม่มีแหล่งน้ำที่ต้นทุนที่จะมาเติมเพราะฉะนั้น พอถึงฤดูฝนนะครับก็ น้ำหลากนะครับพอน้ำหลากแล้ว ก็จะเกิดน้ำท่วมน้ำท่วมเพราะว่าในส่วนหนึ่งก็คือ แหล่งเก็บน้ำเหล่านั้นเนี่ยมัน น้อยลงหรือไม่เพียงพอใช้กับทางพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของโครงการนะครับในที่ทำในส่วนของตำบลอ่างทองและตำบลน้ำแวนในส่วนนี้ ก็ดูแล้วนะครับก็ คงจะไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าในส่วนกระบวนการในการดำเนินงานเนี่ย ประชาชนเขามีส่วนร่วมทั้งส่วนของภาคราชการเองครับทั้งส่วนของทางเอกชน เพิ่มประสิทธิภาพในส่วนตัวนี้ก็ คงจะไม่มีปัญหานะครับนะครับในส่วนของจังหวัดนะครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็ต้องอาจจะขอในส่วนของพื้นที่ที่อยู่ หลังกวานพะเยาลงมาเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะมีทำนาปังนาอะไรต่างๆนะก็ขอความร่วมมืองดทำนาปังอะไรต่างๆนะครับ ก็ พะเยาเรา มีจุดหนึ่งก็คือในส่วนของ บางประมาณสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับประมาณนี้ครับ คือก่อนหน้านี้ปัญหาก็คือปริมาณน้ำมีน้อยครับก่อน ช่วงที่ช่วงเมษายนครับอาจจะมีปริมาณน้ำ เพิ่มขึ้นมาหน่อยครับเพียงแต่ว่าพอหลังจากเมษาเข้ามามีการเรื่องของการเพาะปลูกอะไรต่างๆครับก็ต้องก็ก็ต้องปล่อยแหล่งน้ำให้กับพี่น้องที่อยู่ใต้กวานลงมานะครับ พอหลังจากที่เราปล่อยมาก็มันก็จะมีปัญหาว่าตัวกวานเองครับมันเป็นแหล่งน้ำดิบน้ำประปาครับเพราะฉะนั้น การใช้ในเรื่องของปริมาณน้ำในในของแหล่งน้ำดิบเนี่ยมีมากนะครับ ก็จุของของตัวกวานพะเยาแต่มันก็จะส่งผลกับ พี่น้องที่อยู่ใต้กวานพะเยาลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็จะรวมถึงพื้นที่ในในโครงการตรงนี้ด้วยครับ ปริมาณอ่างเก็บน้ำที่ของพะเยาเราเองเนี่ย มันกระจายอยู่ แต่ละตำบลนะครับซึ่งบางตำบลก็มี ก็ขนาดปริมาณเนี่ยความจุเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ในส่วนของ การรองรับเนี่ยรองรับได้ครับตอนนี้เรามี อ่างเก็บน้ำที่ ปริมาณน้ำที่อยู่ในอ่างในปัจจุบันนะครับยังไม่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 เต็มความจุนะครับ
นะครับพื้นที่ เกษตรบนนอกเขตชลประทานนะครับร่วมกับทาง ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจหรืออบตในการหาน้ำให้กับเกษตรในแต่